ฉันอยากจะรู้ว่านาฬิกามันไม่เคยขี้เกียจเดินและวันเวลาทำให้ทุกสิ่งเปลี่ยนไปแต่ความทรงจำดีๆทุกอย่างยังคงเก็บไว้ ยังคงมีแต่เธอเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนยังมีแต่เธอเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนไป ยิ่งเวลาว่างที่ไร ในใจก็ยิ่งโหยหา ยังคงมีบทเพลงของเราเมื่อวันวานได้ยินเมื่อไรหัวใจยังเป็นอย่างนี้ ให้เวลามันหมุนได้นานเป็นปี แต่เพลงนี้ยังทุ่มในใจ ต่อให้เราไม่พบไม่เจอเป็นปี แต่เพลงนี้ยังทุ่มในใจ
ส่งเสียงดังๆให้กับ Halftime Show
ตื่นเต้นเมื่อกี้เราก็เต้นกันจนเหงื่อไหลกันเลยทีเดียวนะคะ
โอ้โหสุดๆฮะ
ขอเสียงกรี๊ดดังอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับ Phon - ณวัสน์ค่ะ ไล่กันมาเลยนะคะ คุณอาเล็กธีรเดช คุณ James มาค่ะ และคุณ Mario เมาเลอร์
และส่งเสียงดังๆให้กับสาวดาวยั่วโบเมลดา สุดหล่อเจมส์ จิรายุครับ ส่งให้สุดๆกับแรปเปอร์กลัฟคณาวุฒิ
ถูกต้อง
และสองสาวลิงออม นี่ Halftime Show ของเราบอกเลยนะครับว่าสุดๆขนาดนี้